สวัสดีค่ะทุกคน รีวิวก่อสร้างบ้านวันนี้พามาชมแบบบ้านไทยประยุกต์ แบบบ้านป่าตาล BP28 จากทางเจ้าของบ้านจังหวัดยะลา ซึ่งเป็นบ้านไทยประยุกต์ใต้ถุนสูงที่มีการปล่อยโล่งในชั้นล่างของตัวบ้าน เพื่อเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ต่างๆ สารพัดเลยค่ะ หรือจะดัดแปลงเป็นห้องต่างๆ ในอนาคตก็ได้เช่นกัน นอกจากนั้นยังเป็นบ้านที่มีพื้นที่เฉลียงในชั้นบนของตัวบ้าน เพื่อใช้เป็นพื้นที่นั่งเล่น หรือทำกิจกรรมต่างๆ ในครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ สำหรับ BP28 หลังนี้ ทางเจ้าของบ้านได้ตั้งใจให้การตกแต่งตัวบ้านออกมาในรูปแบบไทยประยุกต์ผสมผสานรูปแบบมาลายู ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรูปแบบการก่อสร้างบ้านในภาคใต้ เช่นการใช้หน้าจั่วไม้ฉลุ หรือราวบันไดไม้ที่มีความสวยงามโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ บ้านหลังนี้จึงมีทั้งความสวยงามและมีฟังก์ชันต่างๆ ที่ครบถ้วนลงตัวเป็นอย่างมากเลยค่ะ ทาง Banpatan ต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านทุกหลังที่ได้นำแบบบ้านไปก่อสร้าง และได้ส่งรูปเข้ามารีวิวค่ะ สำหรับท่านที่สนใจแบบบ้านสามารถติดต่อสอบถามตามที่ได้แจ้งไว้ท้ายคลิป และขอฝากติดตามการรีวิวบ้านหลังอื่น ซึ่งก่อสร้างทั่วประเทศได้ในโอกาสต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ